ครับ
ไปดูเมนูที่อร่อยโดนใจกันบ้าง ทางกรมประมงจังหวัดขอนแก่นเขารังสรรค์ขึ้นมาขายไม้ละ20เป็นอะไรให้ดูนี่ครับ นี่
อื
ให้คุณผู้ชมให้คุณเอกดู
ม บาร์บีคิว
บาร์บีคิวแต่ไม่ใช่บาร์บีคิวธรรมดา
ครับ
นี่คือเนื้อจระเข้ครับ
อ๋อ
ถ้าดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่รู้นะเหมือนเนื้อไก่สีแบบอ่อนๆขาวๆหน่อยนะครับเหมือนเนื้อไก่ทีเดียวแต่นี่เป็นเมนูบาร์บีคิวเนื้อจระเข้ที่เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดขอนแก่นเขาเอามาขายไม้ละไม่แพงนะครับ20
เหมือนเนื้อไก่นะ ครับ
บาทเท่านั้น3ไม้50ขายที่งานเกษตรภาคอีสานจัดขึ้นที่อุทยานเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับนอกจากนี้ยังสาธิตการประกอบอาหารวิธีทำบาร์บีคิวเนื้อจระเข้ด้วยสอนตั้งแต่วิธีการหมักเนื้อเลยนะหลายคนอาจจะกลัวว่าจระเข้เดี๋ยวเนื้อจะคาวหรือเปล่า
เออมีกลิ่นสาบไหม
มีกลิ่นสาบไหม
ครับ
เขาบอกเลยนี่ต้องหมักอย่างไรใช้ส่วนผสมอย่างไรโชว์วิธีการทำซอสเหมือนกับการทำบาร์บีคิวทั่วไปเลยครับหลังจากที่ปรุงรสเสร็จแล้วหมักทิ้งไว้อย่างน้อย6
อืม
ชั่วโมงนะ
อืม
เสียบไม้แบบนี้เพื่อที่ต้องหมักให้นานเพื่อให้เนื้อนุ่มไม่เหนียว
ครับ
พอเสียบไม้กับพริกกับเห็ดกับมะเขือเทศกับสับปะรดแบบนี้นะครับก็ไปย่างให้สุกให้เหลือง แน่นอนครับโอ้โหน่าทานขนาดนี้ผมอ่านข่าวไปน้ำลายยังสอเลยนะหลายคนที่ไปเดินเที่ยวชมงานให้ความสนใจกันเยอะเลยไปแวะไปชิมกันเพราะหลายคนบอกไม่เคยทานเมนูนี้มาก่อนแต่พอลองแล้วโอ้ อุทานเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยจริงๆ
ครับ
เหมือนเนื้อหมูเหมือนเนื้อไก่เลยแต่ว่าเนื้อจระเข้เนี่ยจะอร่อยกว่าอีกเพราะว่านุ่มกว่าเคี้ยวง่ายกว่าครับ
อืม ครับ
ค่ะเหมือนกินเนื้อไก่ แต่ว่ามันก็จะเหนียวกว่านิดนึง
แล้วเรื่องของความหอมความอะไรของเนื้อมันเป็นยังไง
หอมค่ะ อร่อย
รสชาติเนื้อจะ คล้ายๆเนื้อไก่ครับ แต่ก็มีรสชาติที่ออก หวานหน่อยนึงครับ อร่อยครับ
นี่ดูพี่เขาสิให้สัมภาษณ์ไปยังอยากจะกัดอีกคำมันอร่อยขนาดไหนคุณผู้ชมดูเองนะบางคนที่เขาติดอกติดใจนะครับถึงขั้นไม่ไหวนะซื้อไปแล้วรอบหนึ่งชวนเพื่อนเดินกลับมาอีกกลับมาซื้อไปกินที่บ้านต่อหรือไปกินกันต่อนี่ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจแล้วราคาไม่แพงนะครับคุณผู้ชมขายเฉลี่ยเขาบอกว่าขายดีนะ200ถึง300
ครับ ครับ อืม
ไม้ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
นี่อาจจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาอาชีพเสริม
อืม
สนใจไหมล่ะบาร์บีคิวเนื้อจระเข้นะครับ
ราคาไม่แพงนะต้นทุนไม่สูงแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมากขึ้นขยายวงกว้างมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ